เอาน้ำมากินแหน่
ไปกินน้ำ
เออ ขอกินแหน่
กินอยู่ เอา เดี๋ยว กินก่อนจ้ะ กูกินก่อน
โอ้ย กินหมดขวดโลดไป
โอ้ ฮ้อนคักฮ้อนแน่
เออ ว่าจั่งซั่นล่ะวะ
เอาไว้เด้อ
เอา พากันมาแต่ไสอีก
โอ้ย
เดี๋ยวพาไปใส่ไปเก็บผัก ผักก็บ่ได้ ฮ้อน
ผักก็บ่ได้
โอ้ จั่งซั่นล่ะ
ผักมันเหี่ยวหมด
คอแห้งแล้ววะ มันมีน้ำ ขอน้ำมากินได้ไหม เอาน้ำมากินแหน่
ไปกินน้ำ
เออ ขอกินแหน่
โอ้ บ่ทันได้กินอยู่ เอา เดี๋ยว กินก่อนจ้ะ กูกินก่อน
โอ้ย กินหมดขวดโลดไป
ไปกินก่อน เอากินไปเนี่ย กินดิ เดี๋ยวรังเกียจข่อยบ่
บ่ได้รังเกียจ มันขยะแขยง
เอาให้เปียวกินต่อ เอากินต่อ
บ่
บ่กินน่ะ
เอาให้เราคืน
เว้ย ข่อยบ่เอาเด้อ แต่สิก็อมพักพันน่ะ
โอ้ย รังเกียจ
เราคิดผิด แล้ววางแผนว่าสิขี้ถี่เฮา เฮากินอีหลี บ่กล้ากินอีหลีเนี่ย เฮาได้กำไร
มันก็บ่แปลง บ่ได้สิกล้ากินนำเจ้าบัดเนี่ย
แล้วบ่มีแข้ว
โอ้ย
เออ บ่ได้
เออ มันบ่มีเชื้อโรคหรอก
แม่น
โอ้ย ไปอมไม้ก็ดู กินไม้ก็ดู เอาส่งให้เปียวก็ต่อบัดนี้กินต่อ
มืดแล้ว
เอา กินขยะอยู่
ขนาดข่อยอมปานนี้เจ้ายังกินนำข่อยอยู่บ่เด้อ
บ่
เจ้าบ่ขี้เดียดบ่รังเกียจเลยบ่
บ่ บ่
โอ้ย ตาย
เฮ้ย ขี้รังเกียจ
ถ้าฮู้จังซี่ข่อยฆ่าขี้กระเทอะใส่ก็ดี
ขี้รังเกียจจังได๋ มื้อนั้นเราเมาบ่ฮู้โต เจ้ายังไปจูบปากเนาะ
เออ
เออ เจ้าจำบ่ได้ เออ อีหลี
ดูดเอา ดูดเอา
เออ
เครื่องแม่ง เครื่องแม่ง เครื่องแม่ง
เอาอีก เอาอีก ก็ยังว่าอยู่
พูดพูด
เครื่องนี่แหละ
หาดปาก
เบิ่งนั่นเขาบันทึกภาพไว้แล้ว
ไป เอานี่ ไป เศร้าหัว
เอา เดี๋ยว
กินแล้ว
แล้วน้ำข่อยล่ะ พ่อใหญ่ชัยซื้อมาแทนข่อยแหม
นี่หรอก
อุ้ย ตายถิ่มซื่อๆ มืดแล้ว